คนบันเทิงยังอิจฉา หม้ายสาวแซ่บอวดโมเมนต์สวีทแฟนใหม่ ต่างแสดงความคิดเห็นและก็แสดงความยินดีกับอุ้มลักขณา หลังจากโสดก็มีรักครั้งใหม่แล้ว เผยไม่เปิดตัวแต่ก็ไม่ได้ปิด ไปไหนมาไหนด้วยกันปกติ สาวอุ้มโพสต์โมเมนต์น่ารัก เผยภาพเดี่ยว แต่มีแฮชแท็กคู่ #doubleA ให้ได้เห็นกันบ่อยครั้ง อย่างล่าสุด แม่อุ้มได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพที่หวานใจโอบอยู่อย่างอบอุ่น พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า My belongs to you #doubleA ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์ คอมเมนต์สนั่นเช่น อิดอะอิดอะ คุณอุ้มสวยมากค่ะ เหมาะสมกันมากค่ะ เคมีตรงกันด้วยค่ะ แอบเห็นแฟนคุณอุ้มแวว แม่อยากเห็นคนที่ทำให้แม่มีความสุขแล้วค่ะ คุณอุ้มสวยมากค่ะ อะอะอะแม่จะเปียดโตแล้ว ยินดีด้วยค่ะ คุณอุ้มคู่ควรกับผู้ชายดีๆนะคะ เป็นต้น ก็ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันนานๆนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ